พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นลาวอีสานให้ฮักแพงกันไว้ ไผทำดีให้ซอยย่องซอยชูอย่าย้านดื่น ไผทำผิดให้ซอยแก้ไขแก้ดอกซอยกัน คันแม่นลาวอีสาน บ่ว่าลาวอีสานดีนั่น ไผนั่นสิเบิ่งแยง ผู้ฟังเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย เลือดอีสานบ่ทันสิ้น เสียงแคนเสียงพิณก็ต้องอยู่ ดอนปู่ตาดบ่ทันม้าง เมืองอีสานบ่มีมื้อฮ้างว่ามาลาย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนมันมาเบิ่ง ข้าวยังเขียวเต็มนา ปลายังบ่อนเต็มน้ำ มันสิไปแล้งบ่อนจั่งใด ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนมันมาเบิ่ง ต้นยางยังสวยรวย ต้นกล้วยยังใส่ลาย มันสิแล้งบ่อนจั่งใด เพิ่นว่าเมืองอีสานนี่เป็นเมืองดินดำน้ำซุ่ม ปลากุ้มบ่อนปานแข้แกงหาง ปลานางบอนปานค้างฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องปานฟ้าลั่นบน หยังกะแตกจนๆ เทิงสัตว์ปีกสัตว์หาง หมู่นางรำม่วนละงมเฮฮ้อง นี่พากันมาซอยกันสร้างเมืองอีสานให้เฮืองฮุ่ง ให้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม เมืองบ้านได้ซุ่มเย็น ผู้ฟังเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสู่ลืมเสนาผู้แห่นำตีนช้าง คันเจ้าได้นั่งเฮียงข้างพระราชาเป็นพญา อย่าลืมไพร่ คันเจ้าได้กินต้มไก่แล้ว อย่าลืมจ้ำปลาแดกบอง อย่าสู่ไล่ลืมถิ่มพงพันธุ์เสื้อเก่า อย่าไปลืมกะเว้าซุมเสื้อผู้อื่นดี อย่าสู่หนีไกลบ้าน เฮือนซานสิเป็นป่า บ้านสิเป็นเล้าเฮือ เครือสิขึ้นเกี่ยวมืดมุง อย่าเป็นคนลืมตัว อย่าเป็นงัวลืมตีน อันคนเราจะลืมอะไรให้ลืมเถิด ลืมวันเกิด ลืมคนรัก ลืมข้าวของ ลืมความช้ำที่เคยทำน้ำตานอง ขอเพียงผองเรานั้นอย่าลืมตัว อย่าเป็นคนลืมโต อย่าเป็นงัวลืมตีนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ